ตอนนี้เราเริ่มที่จะถ่ายน้ำมันเครื่องเติมสาร ซุปเปอร์ทูลงไปในเครื่องโดยมีท่านพันตรีธีรศักดิ์ จากค่ายทหารเมืองรายเป็นพยาน แล้วก็มีผู้แทนของบริษัทนิติเสนมาเป็นพยานว่าเราได้มีการเติม
เนี่ยคันเล็กๆเนี่ยนะ
สารซุปเปอร์ทูซึ่งเป็นสารลื่นเข้าไปในเครื่องยนต์และหลังจากนี้แล้วเราจะไปถ่ายน้ำมันเครื่องออก พร้อมกับวิ่งไปจังหวัดเชียงใหม่ครับสวัสดีครับท่านพันตรีครับธีรศักดิ์ครับ
ครับ
กับ ท่านพร้อมที่เป็นสักขีพยานได้นะฮะ
ครับผมครับครับ
ว่าเราได้มีการเติมน้ำมันเครื่องน้ำมันหล่อลื่นซุปเปอร์ทูนะครับ
อ่าครับ
ครับนี่ก็เป็น ครับแล้วก็มีการเติมสาร ลงไปในเครื่องยนต์นะครับ ครับนี่ก็ เติมสารซุปเปอร์ทูลงไปในเครื่องยนต์เรียบร้อยนะครับ สักครู่เราจะไปถ่ายน้ำมันเครื่องที่ไหนครับท่าน
นะฮะ
จะไปถ่ายน้ำมันเครื่องทิ้งที่ไหนครับ
ที่ที่ที่ศูนย์ขนส่งผมนะครับมี
ครับเดี๋ยวผมตามท่านไปนะฮะ
ครับผม
ครับผม ท่านชื่ออะไรครับ
ผมเสียธีศักดิ์ครับ
ครับอาการไม่มีน้ำมันเครื่องเปล่าวิ่งไปเชียงรายท่านคิดว่าไปรอดไหม
ไปไปที่ไหนนะครับ
ไปที่จังหวัดเชียงรายจากเชียงรายไปเชียงใหม่ ท่านว่าไปรอดไหม
ถ้าไม่มีน้ำมันเครื่องเลยเนี่ย
ถ้า ถ้าถ้ารถเป็นรถทั่วไปผมว่าไม่รอดครับ
ตอนนี้เราทดสอบสารลื่นดูท่านคิดว่าไปรอดไหม
ผมคิดว่าถ้าให้ความ ความคิดของผมผมว่าไม่รอดครับ
ไม่รอดนะฮะ
ครับ
ก็เราก็บทบทพิสูจน์ดูว่ารอดไม่รอดนะฮะเดี๋ยวก็รู้นะครับ ตอนนี้เรากำลังเริ่มถ่ายน้ำมันเครื่อง ออกจากรถนะ
ลองดูครับ
นี่ยังไม่ใหม่นะมัน
เดินเดิน เดินหน้ารถ มันยังไม่ดำเลยเนาะ
ครับ ตอนนี้ก็ถ่ายน้ำ
ก็เพิ่งถ่ายมาเนาะ
ถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะฮะ
ไม่ดำ
เนี่ยเดี๋ยวใส่รถผมแทน
ห่วย ขอให้เขา
มุมเมื่อกี้นี่นะ
ครับตอนนี้เราก็ถ่ายน้ำมันเครื่องออกหมดเรียบร้อยแล้ว
ออกไปนี่ก็ตรงไปเลยตรงตามโค้งไปแล้วมันจะมี
หลังจากนั้นแล้วก็ปิด น็อตท้องเครื่องนะครับ
แยกตรงต้นไม้ที่ว่านะ
ขณะนี้รถไม่มีน้ำมันเครื่องเลยนะฮะไม่มีน้ำมันเครื่องออกหมดเลยนะครับ
แยกปุ๊บแล้วก็เลี้ยวขวาตรงออกประตูใหญ่เลยเพราะถ้าถ้าไปเจอสามแยกที่ลงดอยไปนิดนึงเนี่ยมันจะเป็นถ้าเลยไปจะเป็นบ้านพัก
ตอนนี้
เดี๋ยวผม
น้ำมันเครื่องหมดแล้วนะครับท่านนะหมดยังฮะ
อ๋อหมดแล้วครับหมดแล้วครับ
หมดแล้วนะฮะยืนยันว่าหมดนะฮะ
ครับผม
ครับผม ตอนนี้เราตั้งไมล์ไว้ที่
กลับอาจารย์
ศูนย์ศูนย์
เลื่อนเข้ามาอีกมองไม่เห็นชัด
ศูนย์ศูนย์นะฮะที่ศูนย์ศูนย์ครับเราจะสตาร์ทจากจุดนี้นะครับ
มองเห็นไหม
เริ่มเลยครับ
วิ่ง
ตอนนี้เริ่มออกจากจุดสตาร์ทนะฮะหลังจากถ่ายน้ำมันเครื่องลงแล้ว ความร้อน
ความร้อนปกตินะครับ
ปกติ นะครับ อีกประมาณสี่สิบกิโล จะเข้า อำเภอแม่ขจาน ด้วยความเร็วเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ
ความร้อน
ปกติ
ปกติ ตอนนี้เราเข้ามาสู่ อำเภอเวียงป่าเป้านะครับจังหวัดเชียงราย วิ่งด้วยอัตราความเร็วประมาณร้อยถึงร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วความร้อนยังปกตินะครับ ผมมีผู้นั่งด้วยมาด้วยเป็นไงครับ มาถึงแม่กระจานแปดสิบกว่ากิโลเก้าสิบเป็นไงบ้างครับ
ครับ ปกติเหมือนขามาเลยครับ
ความเร็วเป็นไงเร็วก็ก็ก็ขับมาหรือเปล่า
ไวไวกว่าครับ
ไวกว่านะฮะโอเคครับก็
ครับ ในรถยังเย็นเฉียบอยู่
ยังรถยังเปิดแอร์เย็นเฉียบนะครับผมมีอีกคนหนึ่งครับเป็นดารารับเชิญเป็นไงครับ เป็นไงบ้าง
ดีค่ะอาจารย์ดีค่ะ
ดีไหม
ดีค่ะ
เอ่อเป็นไงขับรถเป็นไงบ้าง เร็วกว่าเก่าไหม
เร็วค่ะอาจารย์ร้อยสิบถึงร้อยยี่สิบค่ะ
เออ เออโอเคครับนี่ก็คือผู้ติดตามเป็นพยานหลักฐานว่าใช้ซูเปอร์ทูไม่มีน้ำมันเครื่องแล้ววิ่งมาถึงจากจังหวัดเชียงรายประมาณหนึ่งชั่วโมงครับออกเชียงรายสามโมงเดี๋ยวนี้สี่โมงถึงอำเภอเวียงป่าเป้านะครับตอนนี้เรามุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับระยะทางอีกประมาณเจ็ดสิบเก้ากิโลเมตรจะถึงเชียงใหม่เราวิ่งมาทั้งหมดกี่กิโลเมตรครับ
ความเร็ว
คุณภูมิ
ร้อยเจ็ด
ร้อยเจ็ด
ร้อยเจ็ดกิโล
ร้อยเจ็ดกิโลเมตรนะฮะร้อยเจ็ดกิโลเมตรตามเกณฑ์ที่วัดนะฮะความร้อนก็ยังปกติ ทุกอย่างปกตินะเหมือนเดิมทุกอย่างอัตราเร่งดีดีเหมือนเดิมไหมหรือยังไง
ดีเหมือนเดิมครับดีเหมือนเดิม
ดีเหมือนเดิมนะครับดีเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ เลยแม่กระจายมาแล้วนะฮะ เลยแม่กระจายมาแล้วก็อีกประมาณเจ็ดสิบแปดกิโลเจ็ดสิบหก
นี่ไง เชียงใหม่เจ็ดสิบแปดครับ
ครับ เจ็ดสิบแปดกิโลนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เชียงใหม่เจ็ดสิบแปดกิโล
ครับ จากเชียงรายเนี่ยได้เชื่อว่าผมวิ่งมาจากเชียงรายนะ อ่าประมาณชั่วโมงยี่สิบนาทีมาถึงเนี้ย ครับ คันเนี้ย บ่มีน้ำมันเครื่องเลย จัดน้ำมันเครื่องให้ดูได้เลย
มีน้ำมันแก้ว
บ่มีน้ำมันเครื่องเลยสักหยดเดียว ที่ไอ้อู้ตะกี้ว่าไอ้บัดเชื่อ ให้เรามาดูที่ว่ามีมีมีน้ำมันเครื่องมีน้ำมันเครื่องนะเดี๋ยวจะเช็คให้ดูว่ามีน้ำมันเครื่องมีน้ำมันเครื่องนะ นะฮะ ทุบรูปเครื่องฮ้อนก่อน
มันก็
ฮ้อนปกติเนาะ ฮ้อนปกติเหรอ อ่านี่น้ำมันเครื่องอ่ะมันมีสักเม็ดเลย
เห็นนะเราจะเช็ดออก เห็นนะ
น้ำมันเครื่องมันมีเลย
ลองลองส่งใหม่แล้วครับ
อ่าจุ่มใหม่
นะครับ เห็นไหม เราจะดึงขึ้น ไม่มีอะไรน้ำมันเครื่อง
เชื่อเหรอ
เป็นไปได้
วิ่งมาแล้วจากเชียงรายนี่ยืนยันได้ไอ้คนนี้ยืนยันได้เนี่ย มาจากเชียงราย
มาจากงานจากค่าย
จากเชียงไฮ้ครับ
จากเชียงรายจากค่ายทหารเชียงราย
ทหารนี่นะ มาจากค่ายทหาร
เพราะยังครับที่มัน
เนี่ย
เออ
เพราะเรามีสารลื่นพิเศษเติมลงไป ทดลองอันนี้เป็นรถทดลองเลย เป็นรถทดลองว่า เติมสารลื่นไปแล้วแล้วก็ทาน้ำมันเครื่องทิ้งอ่ะแล้ววิ่งโดยมีน้ำมันเครื่องมาถึงเนี่ย รถมีอาการปกติมันมี
จะรักษาเครื่องปกป้องเครื่องยนต์ได้
รักษาเอามาให้ดูเอามาให้ดูเลย
นี่
เดี๋ยวให้ดู
เอามาให้ดู
เอาเอากระป๋องครับ
นี่เชื่อยัง จริงเหรอ
ก็
ให้กระตานที่จริงเหรอ
ก็เห็นแต่ว่ามีน้ำมันครับ
จริงเหรอ
ครับ
แล้วเป็นไปได้เหรอ
แต่ผมก็เคยหันกันเตียน
อ่าเนี่ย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 นี่เป็นเรื่องที่เรา กำลังพิสูจน์กันอยู่ว่าเนี่ยมันมีน้ำมันเครื่องยืนยันว่ารถมันมีน้ำมันเครื่องแน่นะ
ครับมีมี
เนี่ยเนี่ย
อาจารย์
เอาใช้สาร
บอกวิธีว่าเขาเนี่ยจะได้ก็จะเคลียร์อ่าเขาเริ่มมันจะได้
อ้าว เริ่มอะไรแล้วบอกวิธี
ตั้งแต่ต้นเอามาที่เขาเริ่มจากค่ายทหารมาใส่
ใส่เข้าไปเราเราสตาร์ทรถสักยี่สิบ
เออ
เออ
มี
ไม่มี
มีแต่แต่นอน
ครับมีแต่
มันมี
น่าเชื่อนะ
มันมี มันมีได้นะยืนยันนะ
ครับครับผม
ยืนยันนะ ตอนนี้เราเดินทางออกจากน้ำพุร้อน มุ่งสู่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ทางจากนั้นมาขึ้นเขาโดยตลอด ระยะทางจากนี้ประมาณหกสิบกิโลเมตรจะถึงจังหวัดเชียงใหม่ ความร้อนยังปกติ ความร้อนยังปกติ ความเร็ว
เก้าสิบ
เก้าสิบกิโลเมตรนะฮะ สภาพเครื่องยนต์ยังวิ่งได้ปกติราบเรียบปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ การเปลี่ยนเกียร์หรือการเชนเกียร์ต่างๆก็ยังเหมือนเดิมเหมือนกับปีที่มีน้ำมันเครื่อง แต่มุ่งหน้าไปที่บริษัทนิ่มตอนนี้เราเดินทางมาถึงบริษัทนิ่มสีเสงจังหวัดเชียงใหม่ โดยสวัสดิภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ โดย รถไม่ได้มีน้ำมันเครื่องแม้แต่หยดเดียว วิ่งมาถึงระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบเก้า
ร้อยแปดสิบเก้ากิโลเมตรความร้อนปกตินะครับ นี่กำลังเลี้ยวเข้า บริษัทนิ่มสีเสง
เลขกำลังสวยหนึ่งแปดแปดเก้า
เริ่มนะครับเป็นไงครับ ผลการทดสอบเป็นไงครับร้อนไหมเครื่องยนต์ร้อนไหมมือเอามาแตะเลย
เยี่ยมมากเลยครับเยี่ยมมากเลยครับ
แตะไหมแตะปกตินะ
อ่าเยี่ยมมากเลยครับ
เป็นไงครับผลการทดสอบ
ครับครับ
ที่ผ่านมา
ครับ โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยครับ
ครับ
วันนี้ไม่ได้มีโอกาสไปทดสอบตัวตอนแรกมาถึงมาเชื่อติ๊กเลยว่ามันจะเป็นไปได้ฮะ
ครับครับ ครับ
ผมนั่งจากบริษัทไปถึงเชียงรายนะฮะ
ครับ
ตอนนั้นรถยังปกติอยู่น้ำมันทุกอย่างอยู่ครบน้ำมันเครื่องอยู่ครบ
ร้อยสี่สิบร้อยสี่ร้อยห้า
พอไปถึงค่ายทหารฮะ ก็ไป เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนั้นนะฮะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องออกเลย มีนายทหารเป็นพยาน ในการเปลี่ยนถ่าย วิ่งมาโดยตลอดตอนแรกยังหวั่นหวั่นใจว่าคงไปพังกลางทางแน่นอน วิ่งมาจนถึง น้ำพุร้อนแม่ขจาร ก็ เห็นอาจารย์เขาเรียกเขาขอความร่วมมือจาก ผู้ไปท่องเที่ยวบังเอิญเป็นเจ้าของอู่รถด้วย ก็มาดู ว่ารถไม่มีน้ำมันเครื่องเนี่ยถ้าวิ่งระยะนี้มันจะเป็นไงบ้าง ช่างคนนั้นก็บอกว่าพังลูกเดียวฮะเราก็ให้แกดู แกถึงได้ทึ่งว่าไม่มีน้ำมันสักหยด
ครับแล้วตอนนี้มีน้ำมันไหมเราดึงมาดูนะ
ตอนนี้นะฮะ
มาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว
ครับไม่มีเหมือนเดิมครับ
ไม่ไม่มียืนยันนะฮะ
มีเหมือนเดิมครับคุณลำ
ครับผมก็
ผลสรุปครับผมผมสรุปว่า เยี่ยมมากเลยครับ
ครับครับ ขอบคุณนะครับครับ